ก็ ขออวยพรลูกค้าสุวรรณพัฒนาทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอุดหนุน ทองสุวรรณพัฒนา ในปีมังกรทองปีนี้ก็ ขอให้ท่านมีความสุขตลอดปีมังกรทอง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ซินเจิ้งลู่อีซินเหนียนฝาฉาย ปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวยตลอดปี ซินเหนียนควายเลอซินถีเจียนคัง ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงตลอดปี ขอให้ลูกค้าสุวรรณพัฒนาทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยปังปังตลอดปีมังกรนะคะ
ตรุษจีนนี้ขอให้ลูกค้ามีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปังกันนะคะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮัวไช้ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนนี้ถ้าไม่อยากได้แค่อั่งเปา ก็มาเลือกช็อปทองร้านสุวรรณพัฒนาของเราไปเป็นเจ้าของสิคะ